ครับ เดินมาแล้วอุ้ยหมัดขวาดอกนี้ครับผมโอ้โหแล้วเดินบี้เข้าใส่เจ้าเสือใหญ่พยายามจะสวนครับเจอหมัดมาฮะแล้วดูไล่มาแข้งซ้ายสูงโอ้เดินมาต่อยอีกทีแล้วศอกโอ้โหวิถันมาลาเข้าไปครับผมพยายามจะปิดเกมดูครับมุดหลบแล้วจับออกไปได้ สวัสดีครับพบกับแอดทีและช่อง Muay Thai Legend ตำนานมวยไทยนะครับวันนี้พาไปชมคู่สุดมันครับจ้าวเสือใหญ่
เสือใหญ่ปะทะกับผึ้งหลวงครับ ผึ้งหลวงนี่6 ไฟต์ติด
ส.
ยังไม่แพ้ใคร
เดชพันธ์ครับผมทางฝั่งกางเกงสีชมพูเจอกับผึ้งหลวงบ้านแรมบ้าครับต้องบอกว่าคู่เอกวันนี้ดุเดือดเหลือเกินครับดูผึ้งหลวงครับผมเดินมาสกัดจ้าวเสือใหญ่ไว้ครับจ้าวเสือใหญ่นี่ไฟที่แล้วพลาดแพ้มานะครับผมแต่ว่าก็ยังเป็นด่านสำคัญครับที่ใครอยากจะได้สัญญา ONE ใหญ่ต้องผ่านเขาครับดูฮะผึ้งหลวง ชนะมา6ไฟครับดูครับต่อยต่อยแล้วเตะไปอุ้ยเสียงดังมากครับ อาวุธนี่หนักอยู่แล้วนะครับผมผึ้งหลวงชนะติดต่อกันมา6ไฟแต่ว่าไฟนี้ต้องเจอจ้าวเสือใหญ่ที่คอยสกัดสัญญาครับแม่ เจ้าเสือใหญ่ก็อย่างที่บอกครับต่อยใครไม่เคยได้เปรียบลุยแลกแข้งกันไปฮะเดินเข้าหาพยายามจะปล่อยมาจับขาไว้ก่อนแล้วดูว่าต่อยซ้ายไปแต่ยังไม่โดนครับ ผึ้งหลวงก็ดู เนี่ยความสูงยาวกว่าได้เปรียบเดินเข้าหาแล้วแข้งซ้ายโอ้โหดูสะบัดแรงมากครับเจอแข้งขวาของทางจ้าวเสือใหญ่ขึ้นมาบ้าง เดินมาทิมหมัดครับ การเข้าครับโอ้โหต่อยแล้วจะเตะแต่ว่าโดนถีบสกัดไว้ก่อนครับเอาฮะจ้าวเสือใหญ่เดินลุกไล่เข้าไปบ้างโดนถีบไว้เดินเข้าหาต่อยขวาไปทีนึงครับ เดินมาแล้วอุ้ยหมัดขวาดอกนี้ครับผมโอ้โหแล้วเดินบี้เข้าใส่จ้าวเสือใหญ่พยายามจะสวนครับเจอหมัดมาฮะแล้วดูไล่มาแข้งซ้ายสูงโอ้เดินมาต่อยอีกทีแล้วศอกโอ้โหวิถันมาลาเข้าไปครับผมพยายามจะปิดเกมดูครับมุดหลบแล้วจับออกไปได้ครับโอ้จ้าวเสือใหญ่ดูโดน ศอกมาครับผมแล้วเดินตามมาเจอโอ้โหเหวี่ยงซ้ายดอกนี้ฮะโอ้โหหมัดเหวี่ยงซ้ายดอกนี้เต็มเต็มเลยครับโอ้ผึ้งหลวงรีบจะเข้ามาปิดเกมโดนหมัดสวนคืนไปครับผมโดนนับไปจ้าวเสือใหญ่เดินไปสักทีโอ้ไม่โดนครับเดินโอ้จะเอาคืนนะผมผึ้งหลวงพยายามจะต่อยคืนนะแต่ว่าโอ้โหจ้าวเสือใหญ่มุดหนีแล้วดูครับหมัดซ้ายดอกนี้อีกแล้วแล้วแข้งซ้ายเตะก้านคอโอ้คันคอสูงแล้วก็โดนเข่าลอยโอ้เหวี่ยงมาโอ้โหดูครับผมผึ้งหลวงรีบครับนี่กรรมการไม่นับฮะจะมองไม่เห็นแล้วดูจังหวะนี้ครับโอ้โหเหวี่ยงซ้ายโอ้เต็มเต็มเลยครับผมผึ้งหลวงพยายามรีบลุกครับแม่จริงๆจังหวะนี้ไม่น่ารีบลุกครับผมโอ้จนสุดท้ายกรรมการต้องยุติการชกครับโอ้สุดยอดครับผมจ้าวเสือใหญ่ฮะมาโดนตอนแรกนี่โอ้โหสะเทือนเลยแต่เดี๋ยวดูครับว่าภาพช้าแต่ละจังหวะเป็นยังไงฮะโอ้โห สนุกเลยครับผมดูฮะจังหวะนี้ครับผมโอ้ผึ้งหลวงได้ก่อนครับเดินมาเข้าหาแล้วดู เดินตามมาครับจ้าวเสือใหญ่พยายามจะเหวี่ยงซ้ายสวนแล้วดูหมัดขวาเจอศอกของทางผึ้งหลวงครับโอ้ผึ้งหลวงนี้บี้บทเลยนะฮะแล้วแข้งซ้ายมาแม่ยังดีว่าติดการ์ดอยู่นะครับเดินเข้าหาแล้วเจอโอ้โหขวานี้โดดเข้าไปครับแล้วโดนศอกอีกทีหนึ่งแม่ จับมาแล้วศอกครับเนี่ยทางจ้าวเสือใหญ่เนี่ยบอกว่าตอนสัมภาษณ์นะครับบอกว่ามึนไปหมดครับผมตอนนั้นโอ้โหเบลอไปหมดเลยแต่ว่าก็อันนี้ฮะเอาตัวรอดออกมาได้ครับพยายามจะกอดเอาไว้แต่ว่าโอ้โหผึ้งหลวงสะบัดออกมาแล้วดูลูกนี้ครับผมเนี่ยฮะศอกมาแล้วดูตามมาครับผมจะทัดมาลานะครับผมจะทัดมาลาแต่เจอเหวี่ยงซ้ายสวนเข้าไปก่อนครับโอ้คือก็จริง ๆ แล้วทางผึ้งหลวงเนี่ยก็ตั้งใจจะปิดเกมด้วยลูกศอกนะครับแต่ว่ามือนี้มันตกครับผมโดนเหวี่ยงเข้าไปเต็มๆก็เลยโดนนับไปฮะโอ้จังหวะแรกยังลุกขึ้นมาไหวครับแต่อย่างที่ว่าครับคือคนไทยติดลุกเร็วไปหน่อยครับผมเนี่ยแล้วดูจังหวะนี้ครับผมแข้งซ้ายสูงขึ้นไปแต่ว่ายังติดการ์ดอยู่แล้วดูแข้งซ้ายดอกนี้เข้าเต็มๆกระโดดเข่าลอยโอ้โหยังทนได้ครับแต่ว่าวิ่งมา นี่ฮะโอ้เจอหมัดขวาสวนไปแต่ว่ากรรมการอาจจะมองไม่เห็นนะครับผมอาจจะโดนมุมบังอยู่พอดีก็คิดว่าอาจจะเข้ามาแล้วล้มลงไปนะฮะ โอเคฮะเราดูจังหวะนี้ครับผมนี่ฮะเหวี่ยงกันแล้วดูซ้ายดอกนี้ครับโอ้โหของทางจ้าวเสือใหญ่เต็มเต็มเหลือเกินครับมือเนี่ยของน้องปิ้นนะครับผมจ้าวเสือใหญ่เนี่ยเรียกว่ามือชาเลยนะครับดอกนี้ฮะแล้วดูครับผมผึ้งหลวงเนี่ยพอพยายามจะลุกเร็วเนี่ยหัวสมองเนี่ยมันสั่นอยู่นะครับผมก็เลยลุกไม่ได้ครับแหมจริงๆถ้าเกิดนั่งรอสักพักหนึ่งแล้วค่อยลุกขึ้นมาน่าจะดีกว่าครับก็ต้องยินดีกับทางของจ้าวเสือใหญ่ส.เดชพันธ์ด้วยนะครับผมโอ้โหวันนี้นี่ทำฟอร์มได้ดีมากๆนะครับผมแล้วก็ผึ้งหลวงเองก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่าเร่งรีบมากเกินไปหน่อยครับนี่ฮะก็มีน้ำใจนักกีฬาให้กันทั้งคู่นะครับผมโอ้ยอมรับฝีมือกันครับแล้วก็ยังไงฝากให้กำลังใจน้องทั้งสองคนนะครับโอ้แหมวันนี้จ้าวเสือใหญ่ก็คว้า 350,000 บาทกลับไปนะครับผมแล้วก็โอ้ทางผึ้งหลวงแหมตอนแรกว่าจะได้เซ็นสัญญาแต่ก็ยังไม่ได้นะครับเพราะว่าพลาดแพ้ให้กับทางจ้าวเสือใหญ่ไปก่อนไม่เป็นไรครับผมก็เอาข้อผิดพลาดกลับไปครับแล้วเดี๋ยวกลับมา แข่งขันใหม่ได้ครับยังไงน้องก็มีฝีมือที่ดีอยู่แล้วนะครับผมเช่นกันทางจ้าวเสือใหญ่ก็ขอให้รักษาคุณภาพนะครับผมแล้วก็เอาไปปรับปรุงนะครับโอ้ตอนสัมภาษณ์นี่เห็นเลยนะครับผมมือน้องนี่เจ็บมากนะครับก็คือบอกมือชาเลยถ้าเกิดว่าต่อยไปแล้วไม่น็อกในจังหวะนี้ก็ต้องบล็อกอย่างเดียวแล้วหมัดขวาแทนนะครับผมโอเคฮะยังไงถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับ Muay Thai Legend ตำนานมวยไทยแล้วก็แอดทีด้วยนะครับจะนำเอาคลิปมันๆแบบนี้มาให้รับชมกันอีกนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ